สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวของ Cardano นิดนึง แล้วก็ตอบคอมเมนต์ในช่องเราเนี่ยนะครับ รวมไปถึงอ่านกระทู้บน Reddit วันนี้นะครับ เกือบจะไม่ได้ทำวิดีโอแล้วเพื่อนๆ คือเข้าใจนะช่องเราเป็นช่องที่พูดถึงคริปโตเคอเรนซีซะส่วนใหญ่นะครับ แต่แบบพอเห็นข่าวน้าค่อม ชวนชื่นแล้วแบบ คือผมหมดอารมณ์อะวันนี้ผมบอกตรงนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกเหมือนกันนะครับ ก็ นะฮะเป็นเรื่องเศร้าอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมเชื่อว่ามันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆน่ากลัวจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกนะ ผม ขอร้องเลยนะครับ ใครจะไปไหนจะทำอะไรเนี่ย ให้นึกถึงแบบ ความอันตรายอะนะครับ ที่มันอยู่ใกล้ตัวมากๆนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าทุกประเทศนะเพื่อนๆไม่มีประชากรคนไหนนะครับที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเขาพึ่งรัฐบาลได้ 100% ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ามัน อาจจะไม่มีการฝึกซ้อมกันมาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ รัฐหลวงจะดูแลประชากรของแต่ละประเทศยังไงนะครับ ก็เอาละครับเพื่อนๆ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ พอร์ตเราจะใหญ่เหรียญเราจะไปกี่บาทเนี่ย คือถ้าสุขภาพไม่มีเนี่ยคือจบเลยอะนะฮะ Cardano นะครับก็มี headline ออกมานะครับว่า Cardano announced second major partnership in Africa นะครับนี่ก็เป็น ข่าวพาดหัวข่าวดังในเรื่องของ Ada เขาอะนะฮะ ว่าเขามี partnership ในแอฟริกานี่เป็น partnership ที่2นะครับเป็นใหญ่พอสมควรนะครับกับประเทศทานซาเนีย นะครับก็จะมา แก้ปัญหาในเรื่อง Digital Identity นะครับมาพัฒนาในเรื่อง Digital Identity ในเรื่องของ Mobile Connectivity แล้วก็เรื่องของ Finance นะครับเพราะว่า อินเทอร์เน็ตธนาคารนะครับบัตรประชาชนคือประเทศเขาแบบมันเละตุ้มเป๊ะไปหมด นะฮะ ก็จะมาใช้แพลตฟอร์มนะครับบนบล็อกเชนของ Cardano เนี่ยพัฒนาในเรื่องต่างๆเหล่านี้ คือ Digital Identity เนี่ยเหมาะมากนะกับในประเทศที่ 3 ที่แบบ ในเรื่องของยังไงอะ ระบบทะเบียนราษฎร์อะไรของเขาเนี่ยคือมันเละไปหมดอะนะครับมันไม่สามารถ identify คนได้เหมือนกับอย่างของไทยเราอย่างเงี้ยนะครับคือประเทศไทยเรานี่คือ เราเจริญกว่า ประเทศทางแอฟริกาทางทวีปแอฟริกาเยอะมากๆอะนะเพื่อนๆเราอาจจะมองไม่เห็นว่า ทะเบียนราษฎร์ระบบราษฎร์เขาไม่มีบัญชีกลางอะไรเขาไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีนะครับคือประเทศเขานี่แบบ ทั้งสงครามเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยวุ่นวายกันไปหมด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา กดโหวตในแบบสอบถามที่ผมตั้งไว้ใน YouTube Community นะครับ ใครที่กดกระดิ่งของช่องนี้ก็น่าจะได้เตือนมานะครับว่า Cardano 2 US ดอลลาร์กับ Ethereum 4,000 US ดอลลาร์เนี่ยใครถึงก่อนกันนะครับ ตอนนี้ก็นี่เป็นครั้งแรกที่แบบการโหวตแบบสูสีสูสีพอสมควรนะฮะ คือหลายๆคนนะเพื่อนๆในวงการคริปโตเนี่ยนะก็จะเป็น FC ของ Cardano FC ของ Ethereum เนี่ยนะฮะบน Reddit เนี่ยหรือแม้กระทั่งบน Twitter เนี่ยก็จะมาถกเถียงกันประจำอ่ะนะครับ หลายคนก็ว่าเอ๊ะ Cardano ยังไม่มีโปรเจกต์เลยนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับ อีกคนก็บอกว่าเอ้ Ethereum มัน scalability มันไม่ได้อะนะครับ มันเป็นระบบเก่าอ่ะ การที่จะมารื้อระบบทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ gas fee ก็สูงนะครับ หลาย ๆ อย่างมันต้องรื้อหมดนะครับ อัปเดตก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ก็จะเป็นข้อถกเถียงกันประมาณนี้นะครับ ใครมีความเห็นยังไงระหว่าง 2 ตัวเนี้ย2โปรเจกต์เนี้ยนะครับ พิมพ์กันเข้ามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ มันค่อนข้างที่จะลึกพอสมควร ส่วนตัวผมมีทั้งคู่นะเพื่อนๆ ส่วนตัวผมมีทั้งคู่นะครับตั้งแต่ช่วงที่ผมทำวิดีโอแรกๆ และใครถามผมตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้น <coughs> ถ้าถามผมว่าถืออะไรระยะยาวนะฮะ คือระยะยาวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า ผมว่าถือ Ethereum นะครับ ก็ไม่เลวนะครับ ถือ Cardano ควบคู่ไปก็ยิ่งดีนะฮะ เพราะเราไม่รู้ หลาย ๆ อย่างมันก็เหมือนกับ ตอน Tesla นะครับ ที่บริษัทตั้งขึ้นมาใหม่ ๆ นะครับ หลายคนก็แบบโอ้ย Tesla ไม่น่าจะไปได้นะครับ ทุกวันนี้คือไม่ต้องพูดกันนะฮะ มีคำถามของเพื่อนๆนะครับ ถามมาว่าพี่ผมเก็บเหรียญบน Binance เสี่ยงไหมครับ คือผมบอกได้เลยนะ Binance เนี่ย ผมเชื่อว่า mission อันดับหนึ่งของเขานี่ก็คือในเรื่องของ security นะครับ ถ้า Binance นี่นะเพื่อนๆ เทรดกันวันหนึ่งเนี่ย ถัวเฉลี่ยนะ 50 billion 50,000 ล้าน เหรียญสหรัฐอะนะครับ คือ exchange อื่นๆ นี่ไม่ต้องพูดกันเลยนะ อย่างCoinbase อย่างเงี้ย3 billion อย่างเงี้ย นะครับ หรือKuCoin อย่างเงี้ย2-3 billion นะครับ แล้วก็ ถ้าไปทาง exchange อื่นๆ อย่างที่เกาหลีเขาก็ 1 2-300 ล้านเหรียญสหรัฐอะนะครับ คือ Binance คือ ปริมาณการซื้อขายเขาเยอะมากอะนะฮะ เขามีประกันนะหนึ่งเขามีประกันนะครับ แต่ว่าการแฮ็กเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทุก Exchange มีแผลหมด ไม่โดนแฮ็กก็ไฟดับปรับเปลี่ยนต้องมีการอัปเดตระบบปิดกันเป็นอาทิตย์เลยทุก Exchange มีแผลหมดนะครับ แต่ในเรื่องของ Security เนี่ยตัวผมก็เชื่อใจใน Binance นะทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ในโลกเรามันไม่มีอะไร 100%นะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงกระจายพอร์ตผมไปหลาย Exchange หน่อย เพราะบางทีอ้าวไอ้นี่ไฟดับ ไอ้นี่น้ำไม่ไหลนะครับ มันยังแบบว่า มีวิธีสับหลีกได้นะครับไอ้ ไอ้ขายไม่ได้ตอนมันขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คนอารมณ์เสียนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกอันนึงถามว่าถ้าจะลงทุนเปิดครั้งแรกขั้นต่ำเท่าไหร่ดีคะ คือถ้าให้ผมเดานะคืออาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุน เท่าไหร่นะครับถ้าจะลงทุนเปิดพอร์ตครั้งแรกเนี่ยเท่าไหร่ดี คือ กฎของผมนะ 20% ของเงินเย็นที่คุณมีอยู่ นะครับ 20% ของเงินเย็นที่คุณมีอยู่ มันได้ทั้งการเรียนรู้มันได้ทั้งถือว่ามี ยังไงอะไม่ถล่มตัวเกินไปอะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคือมันดีเราก็โอเคละเอากำไรขึ้นมานะครับกระจายลงทุนตัวอื่นๆไปแต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราไม่เจ็บตัวเยอะนะครับ และที่สำคัญมือใหม่นะเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญกว่าการทำกำไรคือการไม่ขาดทุนนะผมอยากให้มองงั้นมากกว่านะครับถ้าคุณแบบใหม่กิ๊กเลยเนี่ยนะ ไม่ขาดทุนเนี่ยถือว่าโชคดีแล้วนะครับและตั้ง stop loss ไว้นะครับ stop loss นี่มันเหมือนกับเข็มขัดนิรภัยเวลาขับรถเลยนะเพื่อนๆ เหมือนกับเข็มขัดนิรภัยเลยนะ คือ เรา อย่าไปเสียดายนะเวลาตั้ง stop loss เนี่ยนะฮะมัน ไม่ให้ไฟมันลามทุ่งอ่ะเพื่อนๆนะครับ คนนี้บอกหวัดดีครับชาว Dogecoin นะครับชื่อเด็กชาย Dogecoin นะครับโอ้โหชื่อนี้แบบได้ใจมากๆเลย นะครับ กระทู้นี้จากใน Reddit นะครับเขาบอกว่า For crying out loud นะครับ stop telling your friends and family to invest in crypto นะครับคือแบบ ขอร้องเหอะหยุดชวนเพื่อนกับครอบครัวมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีได้ไหมนะครับ กระทู้นี้ผมเห็นด้วยนะเพื่อนๆผมบอกได้เลยนะ เราไปพูดไปชวนใคร ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีอ่ะคือเราหวังดีนะเราอยากจะให้เขาแบบว่าคือเราเห็นโอกาสแล้วเราอยากมาแบ่งกับเขาอ่ะนะ แต่ถ้าเหรียญนั้นมันโตเนี่ยโอเคมันก็ดีไปถ้าเหรียญนั้นมันเจ๊งนะเพื่อนๆหรือขาดทุนแม้กระทั่ง 2-3% นะเขาจะพูดเรื่องนั้นไปตลอดชีวิตขายของเขาเลยว่าคุณแนะนำไปลงทุนประมาณนี้นะครับเพราะนั้นส่วนตัวผมไม่แนะนำใครเลยนะคือเข้าใจแหละเราไม่อยากให้แบบคือเราเห็นว่าเอ้นี่ตัวนี้มันมีโอกาสนะมันมีโอกาสทำเงินนะคือ ไม่แนะนำใครดีที่สุดนะครับใครผมว่าหลายคนก็คงเห็นแล้วแหละว่าการเจริญเติบโตมันขนาดไหนอะนะฮะ คือยอมให้เขาบอกแล้วไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่าที่แบบบอกแล้วแบบ เขามืออ่อนน่ะพอเห็นตกนิดหน่อยขายอะนะฮะคือเราแนะนำให้เขาซื้อได้แต่เราไปบอกให้เขาขายเนี่ยมันอีกเรื่องนึงนะเพื่อนๆอีกเรื่องนึงนะ ขายตอนที่มันกำลังกำไรอยู่แล้วกำไรมันดีดไปอ่ะก็โดนแซวอีกนะครับ อันนี้ก็บอก it's crazy how fast a bull market makes you forget how it feels to be in a bear market นะครับ ก็คือมันบ้าจริงๆเลยนะ ที่ตลาดกระทิงเนี่ยมันทำให้เราแบบลืมตลาด bear market ไปเลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนๆ บางทีติดลมแบบเอ้ยตลาดมันขึ้นขึ้นขึ้นอย่างกุมภามีนาเนี่ย ผมเห็นแล้วแบบแล้วยิ่งข่าวออกมาว่า Bitcoin จะไป100,000นะครับ เดือน 8 เดือน 9 เนี่ย มันทำให้เราแบบ ลืมไปเลยนะ ลืมไปเลยว่า เวลา bear market มันมาทีนะเพื่อนๆโอ้โห มันเป็นเขาเรียก long winter นะครับ เป็นฤดูหนาวที่แบบ เงียบกริบ ไม่มีใครเหรียญแทบจะไม่เดิน ปริมาณการซื้อขายนี่แบบโอ้โหเห็นแล้วยิ่งอึดอัดอะนะเพื่อนๆ ทุกวันนี้บางคนบอกโอ้เหรียญนี้ไม่เดินเหรียญนั้นไม่เดินนะครับ ช่วงที่มันเงียบนะเพื่อนๆ 2018 นะ 2018 2019 นะ โอ้โห มันแบบ คือตบยุงอะนะครับ อีกอันเขาบอกว่า it doesn't matter if you invested $100 or $500,000 bottom line is you're doing something to improve your future นะครับ ก็ไม่ว่าคุณจะลงทุน 100 ดอลลาร์หรือ 500,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ หรือ 100 บาทหรือ 500,000 บาท 5 ล้านบาทก็ตามเนี่ย จะลงทุนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ คือไม่สำคัญนะสำคัญก็คือเราพยายามจะพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้น ในช่องเนี้ยผมแต่ก่อนนะ มีคนพิมพ์เข้ามาทุกวันนี้ก็ยังมีนะ บางคนบอกเนี่ยพี่ผมเริ่มจาก 400 บาท ตอนนี้ผมมา 2,000 แล้วนะครับ หรือบางคนบอกเนี่ยเริ่มมา 2,000 แล้วตอนนี้ใกล้หมื่นแล้วเนี่ย ผมอ่านแล้วผมดีใจนะ โดยเฉพาะกับเงินน้อยๆ กับเด็กที่อาจจะอยู่ในวัยเรียนหรืออะไรเงี้ย ที่เขาแบบไม่แบบ คือผมดีใจกับคนที่แบบ ผมไปยืมเงินมาหรือผมขายบ้านมาลงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ คือเนี่ยมันแบบเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ย ผมว่ามันค่อยๆพัฒนากันดีอะนะครับ มันแบบพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่มันดีกว่าพอร์ตใหญ่มาใหญ่กว่าแล้วมาแบบล้มแล้วล้มดังอะเพื่อนๆเข้าใจที่ผมพูดไหมนะฮะอยากให้ทุกคนเริ่มด้วยเงินเล็กๆน้อยๆเพราะจริงๆมันไม่สำคัญเลยนะ มันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่นะครับตราบใดที่มีพอตาม minimum ที่เปิดพอร์ตได้เนี่ย ผมว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าคุณรู้เนี่ยนะครับถ้าคุณรู้ว่าตัวไหนจะขึ้นหรือตัวไหนจะลงหรือว่าเก่งในเรื่องของเทคนิคหรือว่านะครับมีความสามารถพิเศษเนี่ย คุณมีตังค์ 1,000 บาท คุณก็รวยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบเอาเงินก้อนใหญ่มานะฮะเอาแล้วครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็บอกตรงๆนะครับ รู้สึกเสียใจกับข่าวของน้าค่อมนิดนึงนะครับ ก็ตอนแรกกะจะแบบไม่ทำวิดีโอดีกว่านั่งดูอะไรเพลินๆไปนะครับ แต่ว่าก็อยากจะมาทักทายเพื่อนๆด้วยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์ในวิดีโอที่ผ่านๆมานะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามผมชื่อบอลนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องใหม่ทุกคนขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังอยู่และยังติดตามกันมาโดยตลอดนะครับยินดีนำเสนอทุกคลิปทุกข่าวที่ผมเอาเข้ามานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะเพื่อนๆดูแลตัวเองให้ดี นะครับสุขภาพสำคัญกว่าการเงินทุกอย่างที่เราพูดถึงทุกวันเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลย มันไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเราไม่มีสุขภาพนะฮะ เอาละครับดูต่อไปครับผม